รีวิวหลังบ้านจ้า หลังจากที่ทำความสะอาดเรียบร้อย ตัดหญ้าแล้วก็กวาดเรียบร้อยนะจ้า นู่นตรงกลางขยะของเรา กองกลางไว้ให้มันแห้งแล้วก็ไปเผานะจ๊ะ นี่เกลี้ยง น่านั่งชิวๆนะคะ จิบเบียร์เย็นๆตอนค่ำได้นะเนี่ย โอ้โห เกลี้ยงเกลามาก เหนื่อยเลยวันนี้ พักผ่อนเบาๆเสร็จแล้วสบายใจ ต้นไม้ทุกต้น ใบชูรสก็ตัดออกนะคะ คุณย่ามาขอไปให้ปลาเลี้ยงเพิ่นกิน เพิ่นบอกว่ากินดีกินทั้งก้าน แล้วก็มาอัปเดตสวนผักหลังบ้านของเรานะจ๊ะ <coughs> นี่เล็กก็เอามะเขือมาปลูกเพิ่มนะคะ อันนี้ผักอีตู่ ใบแมงลัก อันนี้ต้นมะละกอ ด้านนั้นก็ต้นพริก นี่ อันนี้เกิดดอกอีกแล้ว นอกจากหญ้าตัดของเล็กไป เศรษฐีเก้าชั้น ดอกเล็กๆสีม่วงสวยมากค่ะ นี่งาม ให้มันเป็นพุ่มเตี้ยๆเนาะ บ่ต้องขึ้นสูงแฮง ในบริเวณหลังบ้าน แดดอีกแล้วจ้ะ น่านั่งชิลๆมากเลย ต้นมะนาวของเรา ไม่สูงไปกว่านี้แล้วนะคะ แต่ก็ออกลูกแล้วเด้อ จ้า แน่ มาอัปเดตหลังบ้านจ้า อันนี้เป็นต้นพริกขี้หนูนะจ๊ะ ตรงนั้นเป็นหอมเปรย์หรือผักชีใบเลื่อย อันนี้เป็นกะเพรา อันนั้นเป็นใบแมงลัก นี่ก็กะเพรา แยกพริกมาปลูกในกระถางนะจ๊ะ กะเพรา สวนกะเพราของเรา มีมะเขือเทศด้วย ออกลูกแล้วนะคะ กะเพราก็เริ่มมีแมงมาเจาะมากินเลยได้ดี ทำให้ยอดมันหักลง ตะไคร้ก็สวย เอ้ บ๊ายบาย คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ เว้ย <laughs> คนสวย